ต่อมาเราจะมาบันทึกรายการวันที่ สิบเก้า นะคะ ได้วางได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัท เอส วี เอส จำกัดนะคะสำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เล่มที่ ห้าสี่เจ็ดสี่สอง ขออภัยค่ะ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิงนะคะ ก็คือ ห้าสี่เจ็ดสี่สอง ใบส่งของทับใบกำกับภาษี เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เลขที่อ้างอิงคือ แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ โอเคค่ะ เรามาเข้าระบบเจ้าหนี้นะคะ เลือก Workflow ค่ะ เลือกใบรับวางบิลค่ะ กดโอเคนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ไปที่เลขที่อ้างอิงนะคะ เลขที่อ้างอิง เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราใส่ ห้าสี่เจ็ดสี่สอง ค่ะ วันที่นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าแปด ค่ะ ผู้ขายนะคะ ให้เราใส่จุดกด Enter ค่ะ เราจะเลือกบริษัท เอส วี เอส จำกัดนะคะ ค่ะ วันนัดชำระนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าห้าแปด ค่ะ โอเคค่ะ ลงมาที่รายการ Invoice นะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราใส่จุดกด Enter ค่ะ ค่ะ เราเลือกแค่สองรายการนะคะ ก็คือรายการ ห้าสี่เจ็ดสี่สอง กับรายการ แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ กดเลือกค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะรันมาให้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ No นะคะ กด Escape ออกค่ะ กดออกค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ